สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้วันที่ 24 เมษายนครับ มื้อแลงมีคิวงานแสดงอยู่ที่โรงเรียนมัธยมโพนค้อครับ ตอนนี้ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็พักอยู่บ้านครับใกล้ๆครับบ่ไกลจากหม้องแสดงครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ 2-3 กิโล มื้อนี้อากาศดีครับ นี่บ่ร้อน ลมเบิดมื้อเลยครับ
กำลังนอนแม่นอนปุ๊บ
อันนั้น 45 ตัวหนูสั่งอัน 300 ตัวล่ะ 300 ตัวอันนี้
ตัวไหน 300 ตัว ตัวละเท่าไหร่ พากันกินนะกินอะไรเนาะโอ้ สวัสดีครับ
กินหยัง
กินกะหรี่ครับ ยังกบบอก กบบอก
แม่ครัวครับทำงานตลอด
คือขออันที่มัน
เอามันคือเป็นหน่อยแท้มันคือบ่บวมๆขึ้น
ฮะ
มันแคบหมูนี่
ห้องแล้วมันบ่ได้อวม
บ่มันต้องบวมใหญ่กว่านั้นตั่ว
แล้วก็มันก็บ่ได้ตากอันนั้นเนาะ บ่ได้ตากแห้งพอ
หนาคือมี
นี่ก็ทอดอีก เดี๋ยวเฮามาทอดอีกรอบสองแป๊บเดียวก็ปรุงเป็นปรุงเป็น
แบ้น้อยกำลังอ้วนครับ ยามค่ำปล่อยมาย่างครับ อากาศเย็นๆ หญ้าเนเปียมันกินดีบ่ บ่ มื้อนี้อากาศดีเนาะลมดีเนาะ เบิ่งลมพัดดีขนาด งัวกำลังกินหญ้าครับ <laughs> เบิ่งงัวกินหญ้า งัวน้อย งัวตัวนี้จ่อยแฮงอะบัง เบิ่ง บ่ เพิ่งมีลูกตัวเดียวเดะนี่ คือจ่อยผิดปกติแท้ เออ มันกินหยังเข้าไปในท้องบ่ หรือว่าแม่ลูกอ่อนบ่ลูกกินนมบ่ ลูกน้อยเดะ โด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 มาแล้ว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 โดดื้อดื้อดื้อ
เออครับโด
โดนี่ดื้อคัก
เฝ้าเรือนดีขนาดยามมื้อแลงนี่นั่งอยู่แต่หน้าบ้านนี่นี่ถ้าเบิ่งความผิดปกติ
โดนี่ถือว่าเป็น <laughs> หมานำโชค เพราะว่าเอามาเลี้ยงตอนก่อนอุ๋งอิ๋งสิดังประมาณเดือนหนึ่งเอามาเลี้ยง ประมาณน้อยๆ
ใหญ่เร็วแรง
เอามาเลี้ยงพอดีเอามาเลี้ยงช่วงนั้นกำลังได้เดือนหนึ่งมั้งก็บ่ได้อยู่นำบัดนี้ครับ
เฝ้าเรือน
ไปนำหมอลำอยู่นี่แหละใหญ่เร็วครับเฝ้าบ้านดี เห่าดี แมวไปไส
เอาอุ้งอิงผมไป
อ๋อ
อุ้งอิงว่าย้านบักโดรังแก
แมวกับหมานี่อยู่นำกันดีเดะ
อยู่กันดีแล้วหยอกแฮงนี่ล่ะบ่ฮู้กำลังเจ้าของ
บ่กัดกันแต่ว่าหยอกกันแรงซื่อๆ
หยอกแฮงไงแมวก็บ่อยากให้หยอกอะเนาะหยอกแฮง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คืออิหยังนี่คือ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ซอยเบิ่งซอยสนับสนุนครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็อีก 2,000 ก็สิครบแสนแล้วครับ ยอดติดตามครับ
พี่สาววรชัยน้องสาววรชัย
ถ่ายบรรยากาศยามค่ำๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับ แต่ก่อนก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ แต่ก่อนที่ยังบ่ดังก็อยู่แบบนี้ข้างนอก
ไม่ใช่สิว่ามันบอกกล้าใส่เสื้อ
มื้อแลงพ้อกันครับ โรงเรียนมัธยมโพนค้อ มื้ออื่นวันที่ 25 ครับ บ้านหนองเข็งครับ บ้านหนองเข็ง เลยศาลแม่ฮันนี่ไปหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วครับ จากเมืองศรีสะเกษออกไปทางฝั่งแมคโครโลตัสครับ วันที่ 25 มื้ออื่นครับ วันที่ 26 อยู่ที่บ้านหนองคกครับ บ้านหนองคกก็อยู่ใกล้ๆเมืองครับ อยู่ติดกับทางไปวังหินครับ ทางไปขุขันธ์ เลยคิงวัสดุไปหน่อยหนึ่งก็ถึงบ้านหนองคกครับ วันที่ 26 ครับ ศรีสะเกษ 3 มื้อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ